สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาวบุรีรัมย์มีของจะมารีวิวให้ดูนะคะ พอดีวันนี้สาวบุรีรัมย์ได้รับของจาก Lazada นะคะ สาวบุรีรัมย์ได้สั่งของไปนะคะ คือเจ้าไดโซกานี่นะคะ ไดโซกานี่9หัวนะคะ วันนี้เพิ่งได้รับตอนประมาณบ่าย 2นะคะ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ไอ้เจ้าได9หัวนี้มีอะไรมั่งว่า ไอ้เจ้าได9หัวนี้ใช้ดียังไง เพื่อนๆเคยใช้แล้วคงจะรู้เนาะว่าเจ้าได9หัว มันดียังไง แต่ สาวบุรีรัมย์ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง นี่ค่ะ มีแอบแกะก่อนแล้วเบาๆ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เจ้าไดตัวนี้นะคะ อันนี้คือตัวเครื่องนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือตัวเครื่องนะคะ อันนี้คืออันที่1นะคะ เป็นไดนะคะ สาวบุรีรัมย์คิดว่าคงจะเป็นไดนะคะ ได slope ให้ผมเราแบบดูมี volume นะคะ อันนี้คือเจ้าตัวที่1นะคะ เจ้าตัวที่2เป็นแกนอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นแกนค่ะ เพื่อนๆเคย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ก็คงจะรู้นะคะ ว่าเจ้าแกนตัวนี้ใช้ดียังไง แต่สาวบุรีรัมย์เพิ่งซื้อมานะคะ เป็นแกนม้วนผมอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ แต่เจ้าแกนตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่าผมยุ่งผมอะไรแล้ว ถ้าเพื่อนๆม้วนไปแล้วแกนมันติดนะคะ เขาจะดีตรงที่ว่าเขาหุบได้ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ จะหุบได้ค่ะ หุบ เวลาผมเราติดเราก็จะหุบแล้วเราก็เปิดขึ้นอย่างนี้ได้ เวลาเราม้วนเราก็เปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วพอ เส้นผมเราติดใช่ไหมคะ เราก็จะปิดอย่างนี้ได้ ดีไหมคะเพื่อนๆ สาวบุรีรัมย์ว่าดีนะ อันนี้ตัวที่2นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ไอ้เจ้าตัวนี้ที่สาวบุรีรัมย์ชอบที่สุด เพราะว่า เป็นอะไรที่แบบว่าเร่งรีบตอนเช้าๆ เวลาเราตื่นสายๆใช่ไหม เวลาสาวบุรีรัมย์ สระหัวแล้ว เวลาก็ใกล้จะถึงเวลาเข้างานแล้ว สาวบุรีรัมย์ได้ไดตัวนี้ ช่วยแล้ว เขาก็จะง่ายกว่าตัวอื่นนะคะ เราก็เปิดลมเข้าไป ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะม้วนผมให้เรา ม้วนผมให้เรา อันนี้ อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือตัวที่3นะคะ อันนี้คือไดนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือไดนะ อันนี้ตัวที่4นะคะเพื่อนๆ คือไดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหวีนะคะเพื่อนๆ เป็นหวีไดนะคะ หวีไดนะคะ ในตัวที่5นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็หวีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เป็นหวีนะคะเพื่อนๆ ของโซกานี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะสั่งตอนนี้ก็สั่งได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงลดราคา สาวบุรีรัมย์ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูไอ้เจ้าตัวนี้คงจะเป็นตัวหนีบนะ ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวหนีบเกลียวค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลาเราหนีบเกลียวแบบนี้ค่ะ โอ้โห ดีมากๆเลยเพื่อนๆ ดูซิตัวเดียวใช้ได้คุ้มมากเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวหนีบผมตรงนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไดร์หนีบอย่างเงี้ยค่ะ หนีบให้ผมเราตรงอะค่ะ ก็จะมีตัวฝอยๆอยู่ข้างในนะสำหรับหนีบผมเราให้มันตรงอย่างเงี้ย นี่ขนาดว่าเรายังไม่ได้ใส่เครื่องนะ เวลาเราหนีบไปผมเรายังตรง ว่าไปนั่น นี่ตัวที่9นะคะ เพื่อนๆ ตัวที่9นะคะ อันนี้ก็เหมือนเกลียวเหมือนกันนะเหมือนกับที่ให้ดู อันนี้ก็เหมือนเกลียวเหมือนกันนะ เกลียวแบบวอลลุ่มวอลลุ่มนะคะ สำหรับผมสั้นผมยาวใช้ได้หมดนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เจ้าไดร์9หัว อยู่ในเครื่องเดียวกันคุ้มไหมคะเพื่อนๆ คุ้มเลย สาวบุรีรัมย์ว่าคุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะมาใส่ให้ดู ไอ้เจ้าตัวนี้สาวบุรีรัมย์ชอบมากเลย จะลองใส่ดู และ อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วกด มันก็จะดังแป๊ก แล้วเวลาถอดเราก็ หมุนออก แล้วก็ถอดอย่างเงี้ย เวลาใส่เข้าไป ก็จะดังแก๊กอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดลมแรงแล้วก็ลมไม่แรงนะคะเพื่อนๆค่ะ ไอ้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิร้อนแรงร้อนไม่แรงนะคะเพื่อนๆ แต่สาวบุรีรัมย์ว่าดีนะ อันนี้สาวบุรีรัมย์เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า มันคุ้มนะคะ ตัวเดียวใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็กดติดตามให้สาวบุรีรัมย์ด้วยนะคะ สาวบุรีรัมย์จะได้มี กำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ อาจจะพูดผิดพูดถูกยังไงกันสาวบุรีรัมย์ก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย see you again นะคะ